วันนี้วันหยุดหนึ่งวันนะครับวันอากาศดีๆ เสียงนกโอ้นกเยอะมาก ตอนนี้ อากาศก็ยังครึ้มๆอยู่นะครับตรงนี้ มีมอมออยู่สองตัวมอเลี้ยงเนี่ยเลยเขา สวย วันนี้ผมมีเมนูอาหาร ไม่อยากไปไกลบ้านครับ นะ คือเอาง่ายๆเลยไม่อยากไปไกลบ้าน <laughs> เพราะว่า ทำหลายอย่างแล้วก็ คุยกันงงนึกไม่ออกแล้วจะไปที่ไหนดี บางที่มันก็หลายๆอย่างนะครับหลายๆองค์ประกอบหลายๆเรื่องมากเลย ก็พยายามหาสรรสารที่เรื่อยๆแต่ก็วันนี้คือจะมาทำเมนูอาหารที่ต้อง เตรียมการค่อนข้างที่จะเยอะ เตรียมการผักผักค่อนข้างที่จะเยอะ ผมจะทำเมนู นะช่วงนี้ก็คือเนี่ยบรรยากาศดีๆชิวๆนะครับ เที่ยงวันทันเหตุการณ์อีกแล้ว ผมตั้งใจที่จะทำอยู่หลายครั้งแล้วแต่ผมเปิดดู มันค่อนข้างจะทำยากสำหรับตัวเรา สำหรับตัวเราถามว่ายากไงคือต้องเตรียมอุปกรณ์เยอะ สองถ้าตำเครื่องเองเนี่ยก็จะปัญหาเยอะ ผมเลยหาทางลัด ใช้เครื่องแกงที่ผสมแล้วส่วนหนึ่ง คือเครื่องแกงผสมแล้วคือมีพวกกะปิมีพวกอ่าพริก พริกแห้ง อ่า หอม ที่เขาตำแล้วอะนะครับเอาง่ายๆคือผมจะทำข้าวยำคลุกแบบปักใต้นะครับ โดยโดยหลักถ้าเขาทำแบบที่พี่สาวทำให้กินที่บ้านแม่ทำให้กินที่บ้านก็ตำเอา ตำก็คือมันจะมีหอมแดงมีกะปิมีพริกพริกแห้งนะครับพริกแห้งแล้วก็ตำตำให้เป็นเครื่องก่อน แล้วก็มาคลุกแล้วก็มีส่วนประกอบอื่นๆอีกแต่หน้าตัวเครื่องอ่ะผมจะ ย่อเอาผมเอาซื้อเครื่องแกงพริกมานะใช้เครื่องแกงพริกแทนเพราะผมชอบสูตรเผ็ด สูตรเผ็ดก็เครื่องแกงพริกต้องเผ็ดร้อน ถามว่าต้องใส่พริกป่นไหมไม่ต้องแต่ถ้าตำเองเขาก็จะใส่พริกไทยด้วย พริกไทยพริกป่นนี้ใส่ตะหากใส่พริกไทยด้วยแต่ผมคือย่อเอาเครื่องแกงพริกมา มาทำ นะครับเอาเครื่องแกงพริกมาทำ มาบรรยากาศสวยๆอีกแล้วครับท่านทางเข้าเขื่อนฝั่งนี้นะ ข้างในเนาะผมมันมีผมเข้าไปชมแล้วมีรถจอดอยู่หลายที่ตัววัตถุดิบหลักนี่ไงผมไปเก็บมาอยู่กับพี่พี่คนข้างบ้านนะ ใบ ถ้าคนปักใต้ต้องรู้จัก ส่วนหนึ่งโอ้เยอะมากเลยใบพาโหม ผมว่าเก็บนิดนึงแกก็ลอยผมเสียเต็มคราบเลย เดี๋ยวผมจะเด็ดอีกทีนะครับเดี๋ยวขอดึงโต๊ะก่อนโอ้ยเอาโต๊ะออกมาดีก่อน โอ้ยใบใหญ่มากนี่เลยใบพาโหมกลิ่นของเขาถ้าเกิดว่าข้าวยำคลุกแบบ ปักใต้พังงาภูเก็ตไม่ใช่ข้าวยำน้ำบูดูนะ คุณต้องมีใบนี้ถ้าไม่มีใบนี้ ถือว่าผิด <laughs> นี่ครับใบพาโหมไปอย่างนี้เลย นะยิ่งใบใหญ่ๆหอมๆยิ่งดี มันมีน้ำมันในตัว ภาคอื่นน่าจะมีนะครับแล้วก็เขาเรียกใบอะไรเนาะ กินแล้วเข้าไปแล้วมันจะทำให้รู้อ่าระบายท้องมั้งผายลมมะประมาณอย่างนั้นหรือเปล่า นะเดี๋ยวผมขอเลื่อนโต๊ะจัดการก่อนนะครับ คลิปนี้ก็อยากกินข้าวยำมาก อยู่ภูเก็ตเนี่ย เอาจริงๆ ถ้าไม่ได้คนพื้นถิ่น เราไม่รู้ที่ไหนขาย แล้วก็หายาก วันนี้มีโอกาสลองมาทำกินเองดู จัดกันอีกแล้วครับท่าน สะดวกดี มีประโยชน์ นะ เพราะว่ารถแต่ละคันที่ทำเนี่ยก็บอกแล้วว่าวัตถุประสงค์ของแต่ละคนมันก็จะตอบโจทย์ของแต่ละคนโดยของผมเนี่ย วัตถุประสงค์ที่ทำสไตล์นี้ผมตอบโจทย์อย่างนี้ หนึ่งตรงกลางนี้ไว้ทำไม จริงๆแล้วไว้ทุกมันทุกรถเล็กๆคันเล็กๆยังไม่มีงบซื้อครับผม เดี๋ยวขอมาเด็ดเอานะต้องเลือกเอาครับ ที่ไม่นั้นก็ไม่เอานี่คือใบนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ตั้งวัตถุดิบก่อน แล้วก็มีอีกเยอะแยะนะครับวันนี้เดี๋ยวถ่ายอย่างละเอียด ครั้งที่แล้วผมถ่ายกับพี่สาวก็คือให้พี่สาวทำแต่คราวนี้ผมทำแบบสูตรลัด เอาจริงนะทำแล้วต้องออกมากินได้อะ <laughs> ถ้าทำแล้วต้องออกมากินได้อะ ถ้าออกมากินไม่ได้ถือว่าผิด เดี๋ยวเดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์เรื่อยๆนะครับ อ่าต้องทำเรื่อยๆรีบไม่ได้ไม่ได้กินหรอกเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์นานกว่าจะทำกว่าจะคลุกอีกโอ้ ปัญหาใหญ่อีกอย่างคือข้าวเป็นส่วนผสมหลักผมต้องหุงข้าวอยู่ที่มันเป็นมันเป็นครั้งแรกที่ทำอ่ะมันจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยยากสักหน่อยนึงประมาณอย่างนั้น ลมแรงครับ แต่โอเคแหละ นี่ลมแบบว่า เดี๋ยวต้องมาต้องมายองเขาหน่อยนะฮะ สลับข้าวหน่อยตอนข้าวเสร็จ เอาที่ผมจำได้แล้วกัน นะ เราจะมีอะไรบ้างอ่ะ เครื่องแกงเนี่ย นะผมเอาเครื่องแกงพริกแล้วกันอ่ะมีมันมีเครื่องแกงพริกที่ต้องผมผมใส่ผมผมไม่ต้องตำพริกกับกะปิ กะปิผมเสริมรสชาตินิดหน่อยนะครับ มันจะได้หอม กุ้งแห้งป่น มะพร้าวคั่วนะครับเรียบร้อยถั่วป่น นะสามอย่างเอาง่ายๆที่ต้องใส่อยู่ แล้วก็ไอ้ตัวนี้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ปลาชิงช้างคุณจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ถ้าภาคอื่นไม่มี <laughs> แต่ว่าผมใส่เพื่อเอา texture มันถั่วงอกผมกินเป็น มันมันผมชอบนะครับมันต้องใส่ข้างบนเนี่ยมันกินแล้วมันกับข้าวยำมันอาจจะอร่อย ตัวนี้เดี๋ยวหั่นนะครับ หอมแดงเอ้ยตัวนี้หั่นเหมือนกันหอมแดงหั่นตะไคร้หั่น พวกนี้หั่นหมด แล้วก็ตัวนี้หั่นนะครับตัวนี้ก็ใบใบนี้นะครับไม่ใช่ใบอื่นเอาแบบใบนี้ หั่น แล้วก็ เอามาคลุกกัน ตัววัตถุดิบหลักดูวัตถุดิบหลักข้าว ข้าวส่วนมากต้องเป็นข้าวเย็นนะแต่ผมอ่าต้องหุงอ่ะผมไม่มีข้าวเย็น ถ้าไปซื้อข้าวมาเย็นๆก็ผ่านนะครับ เนี่ยเมื่อกี้ไปเก็บกับพี่เขานะครับพี่ข้างบ้านเขาช่วยเก็บนะผมไม่รู้ว่ามันงอกตรงไหน ที่บ้านน่ะที่บ้านที่พังงาเยอะครับมีเยอะเลยอยู่หน้าบ้านเลย แต่พอมาที่นี่ เราอะ หาไม่ถูกแหล่งมัน พอหาไม่ถูกแหล่งปุ๊บก็จะงงงนะ กลิ่นหอมของใบพาโหมนะผมไม่รู้ว่าภาคอื่น เรียกว่าใบอะไร นะครับ ภาคอื่นเรียกใบอะไรครับ ของผมเรียกใบพาโหม ผมไม่รู้ภาคอื่นเรียกใบอะไร ใช้กินข้าวยำน้ำบูดูข้าวยำ ข้าวยำคลุก นะครับข้าวยำน้ำบูดูเนี่ยก็ผมไม่แน่ใจว่าใส่ด้วยไหมนะแต่ข้าวยำคลุกเนี่ยใส่ครับแต่วัตถุดิบหลักก็ผมบอกแหละใบพาโหมนะ คุณต้องหั่นทุกอย่าง พร้อมคลุกอ่ะใบพาโหมพร้อมคลุกตะไคร้ใบมะกรูด ใบพาโหมหั่นฝอย เดี๋ยวจะให้ดูตอนหั่นเสร็จ ใบมะกรูดก็หั่นฝอยหอมแดงหั่นเป็นแว่นๆ อ่าถั่วฝักยาว หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับชิ้นเล็กๆขนาดนี้ ตะไคร้หั่นฝอยพวกนี้ต้องหั่นหมด นี่เรียงให้เป็นตับ เพราะว่าเรียงให้เป็นตับ นะครับเรียงให้เป็นตับพับหน่อยนะผมก็ไม่ถนัดนะเดี๋ยวตัดหัวมันออกนิดนึง แล้วก็ พี่ก็บอกคือหั่น หั่นฝอยในระดับที่ฝอยหน่อยอ่ะ อย่า อย่าใหญ่มาก ถ้าใหญ่มากเดี๋ยวมันก็ มันเป็น อะไรอ่ะ มันจะหยาบเกินไป เนี่ยฝอยระดับที่ผมว่า ฝอยฝอยระดับเนี้ยกำลังสวย นะครับเดี๋ยวเขาหั่นหน่อย กลิ่นหอมมานะน้ำมันของเขา ใช่ครับถั่วฝักยาวที่หั่นก็คือมันจะเป็นเพราะเราเราผสมในข้าวยำนะตัวนี้มันผสมในข้าวยำ texture มันก็จะไม่ไม่ใหญ่มาก คือต้อง ใหญ่ไม่ได้ครับนั่นต้องประมาณขนาดนี้ ขอยืนนิดนึง นะฮะ บอกก่อนนะไม่ใช่มืออาชีพนะมาเลยกุกกักกุกกักตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ มันพองๆอยู่เราไม่เอาก่อน เอาตัวที่เนี่ยหั่นเป็นแว่นเนี่ยแบบนี้ครับท่าน หั่นอย่างนี้เลย ไม่ต้องฝอยมากแล้วก็ไม่ต้องใหญ่ ใบมะกรูดเนี่ยต้องฝอยหน่อยครับ เพราะว่าใบมะกรูดถ้าเกิดว่าเราหั่น หนาหน่อยมันไม่อร่อย เยอะแล้วตะไคร้หอมแดง อะไรครับ ใส่เยอะๆ ก็ ข้าวเต็มหม้อเลยนะเมื่อกี้ลืมถ่ายเอาออกมาจากหม้อแล้วก็ นี่ครับเทออกมาจากหม้อพัก เดี๋ยวผมจะยำข้าวยำ ผมกะ ขนาดนี้นะ ไม่รู้เครื่องจะพอเปล่าแต่ ถ้าเครื่องไม่พอผมก็จะลดข้าวลงหน่อย เยอะอยู่ครับผมหุงข้าว หุงก็สุกเดี๋ยวรอเขาเย็น บรรยากาศดีครับลมพัดดีโอเคตอนนี้ผม เตรียมเครื่องนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน เอาที่ผมจำได้แล้วก็ผมผมมีแล้วนะ หนึ่งคือใบพาโหมนะครับ ใบพาโหมสองตะไคร้ สามใบมะกรูดนะผมก็หั่นหยาบๆตามสภาพนะครับ สี่หอมแดง ห้า ถั่วฝักยาวนะที่ต้องใช้ผมใช้ผักอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวเอง นะครับผักที่ใช้คือห้าตัวนี้เป็นหลักพอนะครับมากกว่านี้คือไม่เอาละเอาแค่นี้ห้าตัว แล้วก็ตัวข้าวสวยนะครับหุงแล้วก็ให้เขาเย็นนี่ครับเย็นแล้ว นะผมใช้กะละมังเลย ตัวต่อไปคือ อันนี้ผักเสี้ยนดองไม่เกี่ยวผมเป็นเครื่องเคียงผมตัวที่กินเนี่ยคือตัวนี้เสริมกันมาไปเจอแล้วก็อร่อย ผมชอบผักดองประเภทสไตล์นี้เพิ่งดองเลยฮะอร่อยอร่อย ไม่รู้ที่เขาดองอร่อยอ่ะ อืม เปรี้ยวส้ม อร่อยมากกรอบกรุบกรุบอ่ะ ฟินแล้ว อร่อย สุดก้อย ตัวที่ผมจะขาดไม่ได้ก็คือเวลากินข้าวยำผมต้องมีถั่วงอก อ่าแหนมกินเป็นผักเครื่องเคียง มะนาวเนี่ยมาช่วยเพื่อความเปรี้ยวนะครับ เพราะมันจะได้เปรี้ยวขึ้นนิดนึง ไปชิงช้างเดี๋ยวใส่คลุกไปด้วยนะครับตัวนี้ มันจะให้ texture ของการเคี้ยวหนึบๆคนไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ ถามว่าต้องคั่วอะไรไหมผมว่าใส่อย่างนี้เลย <laughs> เกะแล้วนะฮะ ถั่วนี่ใส่เป็น texture เหมือนกันแต่พวกนี้ก็ส่วนผสมคือมีถั่วลิสงต้องใส่ครับ ใส่คลุกในข้าว มะพร้าวคั่ว กุ้งแห้งนะครับเอาไปปั่นก็ดีนะแต่ตัวนี้มันป่นอยู่แล้วครับผมเอาผมไม่นั่นเลยมันป่นละเอียดอยู่แล้วพริก เพื่อเพิ่มความเผ็ดกะปิกับเครื่องแกง นะเดี๋ยวข้าวขนาดนี้ผมว่าเครื่องแกงพอ หนึ่งขีด เดี๋ยวเราเรามาเริ่มวิธีการเลยนะผมอาจจะ สักนิดนึงนะใส่ถุงมือนิดนึง เออไม่ใช่ถุงมือดิใส่ถุงพลาสติกไม่มีถุงมือ ขั้นตอนแรกโอเคเอาแบบ อย่าว่ากันนะเอาแบบแบบขยุกขยิกกันเลยทีเดียว โอ้ยทำยากอ่ะ ไม่ทำเอง <laughs> อย่าขอนิดนึงครับเพราะว่าขยำข้าวนะมันจะได้ไม่ร้อนมือ มันมีเครื่องแกง อยากขอแกะตัวกะปิหน่อยก่อน ป้า อ่าเดี๋ยวก็เก็บ เครื่องแกง เครื่องแกงผมใช้เครื่องแกงพริกนะครับขอดมกลิ่นก่อนก็ผมไม่ได้ตำ อืมผมว่าโอเคอยู่ หนึ่งขีดเหรอผมว่าโอเคอะ ข้าวผมเยอะอยู่ นะ น่าจะเผ็ด หูดับตับไหม <laughs> กะปิ ผสมให้มีรสชาติอีกนิดนึง โอเค นะครับ มันจะได้มีรสชาติ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่มีรสชาติอีก อยากขอมัดมือตัวเองชกหน่อย อ่ามัดมือชกมัดมือชก พลิกด้านในออกมาแล้วมัดมือชก ปลูกเองก็ลำบากนะ ต้องหาผู้ช่วยสาวๆสักคนแล้ว <laughs> ว่าไปครับผม อ่ะถุงเล็กไม่เป็นไรนะ มัดไม่ได้ก็ไม่ต้องเลย ก็เอากะปิกับเครื่องแกงมาขยำขยำนะครับ อันจริงก็คือเอาเอาเอาต้องให้ละเอียดกระจายทั่วข้าวครับท่าน นะโอเค ก็คลุกกับข้าวอะท่าน นะเดี๋ยวผมขอคลุกเครื่องแกง ผมไม่ได้ตำนะนี่สูตรลับสูตรลับคือสูตร สูตรขี้เกียจ โดยเอาเครื่องแกงพริก กับ ผสมกับปิแล้วก็คลุกกับข้าวเลย เป็นข้าว สีสันผ่านเลยครับผมดูแล้วไม่ต้องใส่พริกป่นด้วยซ้ำเลยเนี่ยเผ็ดแล้วล่ะ จากกลิ่นที่ได้รับนะ อืม ตัวต่อไป มะพร้าวคั่วครับ หมดเลย นะผมกะว่า ซื้อตัวนี้คือใช้หมดเลย โอ้ยหอมอ่ะ ใช้หมดเลยครับมะพร้าวคั่ว ซื้อมาแล้วใส่หมดเลยโอ้โหหอมมาก มะพร้าวคั่วนี้หอมมากเลยดีด้วย โอเคหนึ่งถุง มันมีร้านขายที่เขาขายอยู่นะที่ภูเก็ตเนี่ยมันเลยผ่าน โอ้หอมมากเลย ดูดีเลยครับท่านมะพร้าวคั่วลงไปแล้ว คลุกเคล้า เดี๋ยวใส่ใส่ไปเลยดีกว่านะครับหลายๆอย่างเพราะจะไม่ต้องไม่ต้องเคล้ากันบ่อย ผมอยากเคล้ากันบ่อยนะแต่ก็คือเพื่อไม่ให้ต้องเคล้ากันบ่อยอะ ถั่วลิสงปาด เดี๋ยวดูก่อนความมันมันจะพอไหม ถั่วลิสงปน หอมอยู่ครับไม่หืนไม่หืนไม่หืนสิบบาทมะพร้าวกวนสามสิบถั่วลิสงป่น ผมกะว่าต้องใส่ถั่วลิสงเยอะๆนิดนึง เฮ้ยข้าวผม ขอโทษนะมัน มันเต็ม มันเต็มกะละมังไปหน่อย เดี๋ยวขอเปลี่ยนนิดนะกะละมังนี้มันเล็กไปหน่อยลองลองใส่เปลี่ยนมาใส่ตัวภาพอ่ะ นะใส่ใน นี้ <laughs> แล้วใส่กระทะ เพื่อให้มันยำได้มากขึ้น เห็นไหมยังมีข้าวตกหล่นอยู่ข้างล่างเลย ผมใช้ข้าวเยอะอะนะครับผมก็เลยเอากระทะแล้วกันนี่โอ้ แล้วตอนนี้ก็ ระดมใส่เครื่องปรุง ครับใส่เครื่องปรุงก่อนเลยนะ ถั่วใส่ไปเลยครับผมซื้อมาแล้วเพราะว่าถ้าผมไม่ใช้ ครั้งนี้ มันก็จะเหม็นหืนแล้วก็จะ ไม่ work อีกต่อไป กุ้งแห้งผมซื้อมาถ้าเป็นกุ้งแห้งบดยิ่งดีนะฮะเดี๋ยวผมเอาตัวเล็กโอเค นี่เลยฮะ แบบ บอกแล้วถ้าไม่ใช้ผมก็จะ ไม่ได้ใช้เสียเสียเปล่าผมซื้อกุ้งแห้งอะสามสิบบาทปลาพาคั่วสามสิบบาท แล้วก็ตัวของ อ่าอะไรอะ มะพร้าวคั่วสามสิบตัวของถั่วลิสงอะถุงละสิบบาท นะครับสาม สาเออสองถุง ยี่สิบบาท นะ นี่เลยฮะใส่ไปเลยคลุกเคล้า ช้าๆเลย หอมครับ โอ้โคตรฟินเลย มะพร้าวคั่ว กุ้งแห้ง ถั่วถั่วสองถุงถุงสิบบาทสองถุง มะพร้าวคั่วสามสิบบาทหนึ่ง หนึ่งถุง นะครับ แล้วก็ กุ้งแห้งสามสิบบาทหนึ่งถุงนะครับนี่ตามราคาภูเก็ตนะที่อื่นน่าจะถูกกว่า ปริมาณข้าวผมถือว่าเยอะอยู่ แล้วก็คลุก คลุกเคล้าพวกนี้เข้ากันก่อน ถามผมว่าหอมไหม โคตรเลย โคตรหอมเลย กุ้งแห้งมะพร้าวคั่วนะครับ หอมโคตรอ่ะ แล้วก็ กะละมังใหญ่ๆนะครับผมดีครับผมมีกระทะลูกนี้อยู่ เนี่ยเราให้มันเข้ากันนะฮะเครื่องตัวหลักนี่คือคนใส่ให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวขอเบื้องต้นก่อนเลยนะ ไม่พูดท่านทำเพลง ขอชิมแบบเครื่องแกงอย่างเดียวก่อน นะครับ นี่เครื่องแกงคลุกมะพร้าวนะ หอมมาก นี่ก็นะใส่แค่ เครื่องแกงกะปิ นี่กะปิกะปิยังเป็นก้อนๆอยู่บางอันพี่ดีหน่อย ต้องใส่ทั่ว กุ้งแห้งมะพร้าวคั่ว เดี๋ยวก็ชิมก่อนเบื้องต้น รสชาตินะครับไม่ได้ปรุงเลยดิ มีรสชาติเผ็ดๆหอมมะพร้าว หอม กุ้งแห้ง หอมถั่ว อร่อยแล้วนะ <laughs> ไม่ได้พูดเล่นพูดจริง เดี๋ยวผักผมใส่ทีหลังปรุงรสเลยฮะเบื้องต้น อืม ขอหวานนิดนึง ชิมก่อนน้ำตาล น้ำตาลขอ หนึ่งช้อนนะครับผมกิน ออกติดหวานเท่าสองช้อน เบื้องต้นก่อนเลย ผมรู้ว่ารสชาติต้องอย่างนี้ อืม เกลือมีกะปิแล้ว ความเค็ม ความเค็มเดี๋ยวเติมน้ำปลาเอา ไม่ต้องเติมแล้วก็เกลือ สักนิดนึง เพราะว่าถ้าไม่ใส่ก็ไม่ถึงอีกเดียว อืม ปลายช้อนครับเกลือ ผงชูรสต้องใส่ครับ ผงชูรสอ่ะถ้าตวงเป็นช้อนเลย ข้าวขนาดนี้ขอหนึ่งช้อน นะครับ ขอหนึ่งช้อนเลย ข้าวขนาดนี้ขอหนึ่งช้อนครับผม ผมไม่ได้กลัวผมร่วงเลยล่ะมันต้องอร่อย ไม่นั้นมันไม่ได้ อันนี้คือคลุกอย่างนี้ก่อน โอ้โห ผมไม่ผิดหวังเลยทำข้าวยำรอบนี้ <laughs> ใส่ไปเลยครับผัก นะ ใส่ได้หมดอะ เอางี้เลย ตอนนี้ก็คือ คลุกไอ้เจ้าพวกนี้ให้เข้ากัน เอาจริง อิจฉาไม่ได้เลยท่าน นี่อีกอย่างหนึ่ง texture นะครับ ปลาจริงจัง ถ้าไม่ใส่ปลาจริงจังมันจะ คนไปไปแยกนอกเอา <laughs> มันต้องใส่หน่อย มันจะ texture ถั่วแยกนอกได้ โหแม่เจ้า เห็นไหม เห็นไหมครับ ผมทำกินทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย เดี๋ยวพาไปให้ลูกสาวนะครับไม่รู้จะลูกสาวจะกินเปล่าเดี๋ยวพาไปให้ ผมทำแล้วผมน่ากินอ่ะแต่ผมขอคลิกดีๆนะเพราะว่า อ่ามันจะลำบากนิดนึงถ้าคลุกไม่ดี เดี๋ยวมันจะไม่ได้กิน ต้องตั้งตั้งใจเอาเขาให้เข้ากันก่อนว่าใบใหญ่ไป นี่ความที่อยากกินนะท่านเลยทำขนาดนี้ ถามว่าเยอะไหมเยอะครับ แต่ความที่อยากกินไง อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันใส่เลยดีกว่า นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ก็เสียเปล่า เพราะผมกินหมดเลย ถั่วลิสง เม็ด texture โคตรดีอะ ถือว่าผ่าน รสชาติ ชิมก่อนเลย โอ้ดีดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอชิมแล้วก็ผมใส่หม้อไปทานที่บ้านนะครับขอเก็บทำกินนะฮะเราของที่ชอบกินมันก็โอเคนะ ถามว่าเป็นไงบ้างนี่คือ ครึ่งหนึ่งผมกินได้หมดเลยนะ อร่อยอร่อย ถั่วงอกเดี๋ยวส้ม ถั่วงอก เป็นเครื่องเคียงเครื่องเคียงเนี่ยใช้ถั่วงอก ใช้แตงก็ได้ใช้ถั่วก็ได้ผักอะไรที่คุณชอบอ่ะกินเป็นเครื่องเคียงอาหารรสชาติมันจะเผ็ดอ่าหอม สารพัดสมุนไพรเลยครับสุดยอดเลย ข้าวยำคลุก แล้วก็กินกับ ผมกินกับตัวนี้ด้วยผมฝากเลยนะใครที่ดูคลิปของผมคลิปนี้ถ้าทำกินแบบนี้ ลองดูครับรสชาติที่ผมทำผมว่าอร่อยมาก เติมมะนาวทีหลังกับไอ้น้ำปลาทีหลังมันจะได้ ความเค็มความเปรี้ยวที่คุณชอบ เครื่องแกงผ่านเลยครับหนึ่งขีดข้าวขนาดนี้เยอะสวัสดีค่ะ หวัดหวัดดีหน่อยดิ ยกมือหวัดดีหน่อยยกมือหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ อ่า ก็นะครับหลังจากทำข้าวยำเสร็จเนี่ยผมก็มาที่ห้องพ่อผมมวนท้องปวดท้องแหละมาถึงก็เข้าห้องน้ำก่อนเลยเสร็จแล้วก็เนี่ยมานั่งทานข้าวกับลูก นะครับก็ข้าวยำที่ทำเมื่อกี้นี่ อย่างเต็มเลย ลูกสาวผมก็เคยกินนะครับแต่ก็เขาไม่รู้ดิของซื้อกับของทำเองอาจจะไม่ถูกปากแต่ก็โอเคยัดเยียดยัดเยียดนี่ฮะมากินก็มี ข้าวยำ มีต้มของเมื่อวานเป็นต้มหน่อตองนะผมก็จะกินต่อแล้วก็มีถั่วงอกแล้วก็มีผักเตี้ยนดอง ผักอื่นก็ไม่ต้องหน่อแล้วกินข้าวยำก็มีถั่วงอกแค่นั้นเองเดี๋ยวผมขอกินข้าวยำกับลูกนะครับปิดคลิปก่อนนะเพราะว่ามาเพื่อให้รู้ว่ามากินข้าว นะไม่ได้หนีหายคือไม่ได้ทำแล้วไม่อร่อยถึงจะหนีมากินครับแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ไหวจริงๆรีบกลับบ้านเนี่ยจอดรถปุ๊บก็มานั่งทานข้าวกับลูก มันมี ไอตัวลูกตัวเล็กอยู่สองสามตัวนี่อยู่ในนี้ตัวหนึ่งกวนอยู่ โน่นตัวหนึ่งกวนอยู่ นะของลูกสาวก็เลี้ยงสามตัวเนี่ย โอเค bye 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 เดี๋ยวทานข้าวครับผม ตักลูก ปิดคลิปนะครับ